สวัสดีครับทริปนี้เราก็จะไป หุบเสือโหน่งนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงละ เรา แวะซื้อของ กันก่อนขึ้น ฝนก็ลงมาอยู่ เรื่อยๆนะครับ ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกตกมา3 วันแล้วครับ แล้วเราก็ จะพาไปชม บรรยากาศหุบเขาเสือโหน่งนะครับ ตอนนี้ก็จอดแวะซื้อของอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวไปถึงจะถ่ายให้ชมดูอีกทีหนึ่งครับ บรรยากาศหุบเขาเสือโหน่ง กับ พายุ ลูกใหม่ ก็มาถึง หุบเสือโหน่งแล้วครับอันนี้คือจุดเช็คอินนะครับ ที่ต้องลงทะเบียน เพื่อชำระค่ากางเต็นท์ เดี๋ยวเราไปดูที่กางเต็นท์ก่อน คนมาเยอะอยู่นะครับอันนี้ ไป เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูห้องน้ำก่อนเป็นยังไง โอเคไป เราไปดูห้องน้ำก่อน นี่นะครับห้องอาบน้ำ อันนั้น เป็นห้องอาบน้ำนะครับ นี่ เป็นบรรยากาศ โดยรอบ ตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศยามกลางคืนนะครับ อากาศที่นี่ก็เย็นนะครับ เย็นสบาย อันนี้กลุ่มเต็นท์เรา ตอนนี้ก็กำลัง ย่างหมูนะครับ ควันขโมงชงเชง ตอนนี้ ฝนก็ตกหนักครับ เราก็ได้ทำการเข้าเต็นท์ละ เพื่อที่จะพักผ่อน เดี๋ยวตอนเช้า เราก็จะถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนเช้าครับ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ นี้ก็ เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงนะครับ เมนูเช้านี้ก็ ข้าวต้ม กับผักกาดดอง แล้วก็ปลาทูเค็มนะครับ ฝนเมื่อคืนก็ ตกเรื่อยๆทั้งคืนนะครับ ทำให้อากาศเย็น สำหรับเช้านี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้ครับ สำหรับ คลิปนี้ เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อ สำหรับทริปหน้าเราจะพากันไปที่ไหน คอยติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ